ชื่อบุษรินทร์อนุสกุลเจริญพร อยู่ร้านเจริญพันธ์อะไหล่ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขายอะไหล่ด้วย หลวงพี่ปรเมศแนะนำให้ทำสัมมาอะระหัง แรกๆก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก ไม่ได้สนใจอะไร ช่วงหลังๆนี้ก็เลยเออตั้งใจทำขึ้น จาก สามพัน แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ ตอนช่วงนี้ประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วก็ยอดการขายก็จากที่ว่าวันหนึ่งสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็ลูกค้าจะน้อยมาก เงียบมาก แล้วก็หมุนไม่ทันเลย แต่ช่วงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมก็ประมาณสองหมื่น เดี๋ยวนี้ประมาณห้าหกหมื่นค่ะ เดือนนี้จะขายดีกว่าทุกเดือนเลย ช่วงนี้จริงๆ คนอื่นขายอะไรเงียบมากเลย มีบ้านเราเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าดิ่งมาซื้อดิ่งมาซื้อ แล้วจากที่ลูกค้าหายไปก็มีกลับมา เพิ่งเพิ่งกลับมากันช่วงช่วงเนี้ย ช่วงตอนเนี้ยค่ะ ช่วงที่เริ่มภาวนาก็ตั้งแต่มกรานี้สามเก้าเอ้ยห้าเก้าเนี่ยค่ะ จากที่ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามร้อยห้าร้อยแล้วก็เป็นพันสามพันแล้วช่วงนี้ก็ขึ้นประมาณหมื่นหนึ่งยอดช่วงหลังๆนี้จากยอดประมาณหมื่นหนึ่งนี้สัมมาอะระหังนี่ ยอดการขายก็เพิ่มอีกเท่าตัวเลยค่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ลูกค้าที่มาซื้อก็ส่วนมาก ถามอะไรก็คือเอาแล้วซื้อง่ายขายคล่องมากเลยทีนี้การทำสัมมาอะระหังเนี่ย ถ้าเราไม่ทำเราก็เหมือนเหมือนมันผิดนะ เหมือนเหมือนเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ก็เลยว่าถึงเราได้ยอดน้อย ก็ต้องส่งยอดทุกวัน มันเป็นเหมือนเป็นหน้าที่ต้องทำค่ะ บางครั้งลืมสามสี่ทุ่มไปโคราชเนี่ย กลับมาต้องรีบส่งละ มันขาดวันหนึ่งไม่ได้ <laughs> บางครั้งนี่พ่อบ้านนี่จะทำให้เราเหมือนขุ่นมัวเนาะ <laughs> แต่ว่าพอเราสัมมาอะระหังเนี่ย แทนที่จะบ่นเขาเนี่ย เราก็เลยเงียบแวะสัมมาอะระหังสักพักมันก็จะหายโกรธเขาไปไปโดยอัตโนมัติเลยทำให้ใจใจเย็นลงได้มากเลย เพราะสมัยก่อนนี้เดี๋ยวเถียงกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะดุเขาอยู่เรื่อยค่ะ เรามั่นใจเลยสัมมาอะระหังนี่แน่นอน แล้วก็แม่บ้านที่บ้านก็ทำด้วยช่วยกันค่ะ
พอมาถึงที่ร้านเราก็จะทำพอว่างก็จะทำค่ะ พอเสร็จธุระทางบ้านทางร้านแล้วว่างก็จะนั่งทำตลอดจ้ะ พอบ่ายโมงเราทำงานเสร็จเราก็จะนั่งทำสัมมาอะระหังเรื่อย มาก็พอบ่ายโมงก็จะมาบอกเจ๊ว่าได้เท่านั้นเท่านี้ค่ะทำทุกวัน
ช่วงที่ไม่ค่อยได้ทำสัมมาอะระหังอะ เดี๋ยวก็แม่บ้านคนนี้จะเป็นอย่างนี้ คนนี้ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ค่อยสเปกกัน แต่หลังจากที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราก็สนุกสนุกคุยกับเขา ให้เขาสนุกไปกับเราด้วย ก็จะอารมณ์ดีขึ้นกันทุกคน พวกช่างก็ไม่ค่อยมีปัญหากันค่ะ ดีกว่าเดิม ก่อนภาวนานี่สมัยก่อนนี่ ลูกน้องจะไม่ค่อย อย่างแบบมาทำงานเนี่ยก็จะหน้าตาบูดบึ้งกันไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใส แต่หลังจากที่ว่าตัวของเราเองเราภาวนาเนี่ย เราก็ทำให้เราเนี่ย มองเขาแล้วเราก็อารมณ์ดี ก็ไม่ค่อยตึงเครียดกัน มาทำงานก็ทำด้วยความสุข อยากมาทำกันทุกวัน ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่บ้าน แม่บ้านทุกคนที่นี่จะไม่ค่อยอยากหยุดงานกันค่ะ หลังหลังจากที่เราภาวนานะคะ ถ้าสมัยก่อนนี่จะมีปัญหากันอยู่เรื่อย คนนี้อย่างนี้ คนนี้อย่างนั้นเถียงกันอยู่เรื่อยค่ะ เราเราต้องคอยประสานตลอด ทำแล้วรู้สึกเออมันได้ มันเหมือนมันมันได้บุญอะค่ะ คิดว่าได้อะมั่นใจมากตรงนี้